สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาลูกสาวไปเที่ยวเด้อจ้า วันจันทร์ ไอ้ลูกสาวยังบ่เปิดเรียนเด้อจ้า มีแต่ลูกชาย สิพาไปตามล่าอันแก้วมังกร Dragon fruit นะคะเชกา
Yeah.
อันฝันว่าเพิ่นได้กิน dragon fruit ว่าซ่านมามีเธอเคยกินบ่ถามถามเบิดอาทิตย์เด้อจ้ากสิพาไปหาไอ้แก้วมังกรนางอยากกินแก้วมังกรเบิ่ง <laughs> นางไปรู้มาจากไสนางบ่เคยเห็นนางบอกว่าอัน dragon fruit dragon fruit หรือว่านางเห็นอยู่ในทีวีก็บ่รู้ก็เลยว่าสิพานางไปตามล่าอันแก้วมังกรกันเด้อจ้า <laughs> ไปมาค่อยว่ากัน เจอแล้ว dragon fruit อันจักบาทลูก How much is that คะเชกาเอานี่เดี๋ยวจัด dragon fruit 3 ปอนด์ 50เจ้าอันเกียน เอาเกียน How many?
3.
Three.
3, 6, 9.
ไป โอเคเอาสลัดไหมก้า เอาเปล่าสลัด ได้ dragon fruit ละกลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้า ไปตามล่า <laughs> ไปตามล่าไอ้แก้วมังกรนะคะ อันนางว่านางฝัน นางฝันว่าอันนางได้กินนั้นแก้วมังกร นางก็บอกว่าเธอไปหาให้ฉันแน่ไออันไอไออันอันแก้วมังกร dragon fruit ว่าซั่นมามีเธอเคยกินบอว่าซั่นก็เลยบอกว่า โอ้ยอยู่เมืองไทยน่ะอีหลาว่าซั่นหลายหลายว่าซั่นถ้ากลับบ้านมามีก็สิไปขนซื้อมาให้มักแห้งหลายกินเทื่อเดียวติดใจแล้วจ้าเบิ่งได้มาอันสามอันก็สิละสามลูก ลูกละ3 ปอนด์ 50เด้อจ้าตกก็เป็นประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้มัน43 43สองลูกกะบ่แม่นสองลูก 43บวก43เอา44เนาะมันค่อยง่ายสิมันก็ง่ายเบิดนั่นแหละ44 44บวก44 88 88บวก44เป็นเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่กะ <laughs> แม่ยังเก่งอันคณิตอยู่ 88บวก 44 เท่าไหร่กะ 88 and 44
Bah, you talking
two two one 132 132 บาท บ้านเฮาเด้อจ้าลูกหนึ่งเกือบ140เนาะนั่นแหละกับ135เนาะนั่นแหละ132เนาะเอาคิดว่า132แล้วกัน132 บาทนะคะ ต่อลูกหนึ่งซื้อมาสามลูกเด้อจ้า300ก็ <laughs>
What?
300 300กับ400แม่นบ่132บวก132เท่าใดลูก
What are you talking about?
132บวก132เป็น264
Huh?
264บวกโอ้ย300พุ่นแหละไป เออ400 400แม่ยิ่งเก่งภาษาอยู่เด้อจ้านั่นแหละเบิ่ง ไปบัดนี้ก็สิปอกให้นางบัดเนี่ย ปอกให้นางหน่วยหนึ่งแล้วมื้ออื่นก็กินอีกหน่วยหนึ่ง มื้อฮื้อก็กินอีกหน่วยหนึ่งสินะ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าเอาไว้กินอันนั้นเนี่ยมันแพงอย่าสู่กินเบิดหลาย <laughs> นางจะเอาไปโรงเรียนนำเด้อจ้า
Bye.
<laughs> สิเฮ็ดให้นางก่อนเด้อจ้า ปอกให้นางก่อน นางอยากกินแฮงว่าซั่นหนูไปล้างมือหรือยังไปล้างมือ in toilet ไป
Huh?
ไปล้างมือ
Mash my hands.
Yeah ล้างมือ เอาแหละ ปอกให้นางลูกนึงเอาลูกที่แบบว่ามันสิเละเนี่ยเด้อจ้าเบิ่ง
Get your wing, get your.
สิปาดจังซี่เลยจังซี่ ปาดจังซี่เลย โอ้ยนางมักแฮงหลายมักของแพง โอ้ย อันเมืองไทยเท่าไหร่เนี่ย เขียนมาบอกกันเด้อผู้ใดฮู้ พี่น้องป้องปายพี่น้องทุกคน ไอ แก้วมังกรลูกเท่าไหร่บ้านเฮานะกิโลละเท่าไหร่บอกเนี่ยเด้อเขียนมาบอกเนี่ยเด้อจ้า อยู่นี่นะหน่วยลูกหนึ่งลูกละ3ปอนด์50 132ปอนด์ เอ้ย132บาท โอ้ย ฉันก็สับสน
It looks so beautiful.
อย่าว่ากันเด้อจ้าสับสนบวก ก็จังว่าบ่เก่งอีหยัง
It looks so beautiful.
It's so beautiful, sir. Tastes nice, isn't it?
It looks beautiful.
Good. Good for somebody like want to lose their weight, like a weight. Good for them. เมื่อมีเสร็จให้เสร็จก่อน ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมีด ปาด รอก่อนลูก เอาไปเอาส้อมเร็วไปเอาส้อม ส้อมลูก ส้อม fork go get fork ไป ไป get fork ส้อม ตัดคอส้อมลูก โอเค
Get that piece.
โอ้ยก็สิบ่ให้มันติดเลย
So good.
อ่ะเอา
You have to get this.
นางมักแฮงเด้อจ้าเบิ่ง สมกับนางอยากอยู่มันเอา อร่อยไหม หวานไหมนั่นแหละอีกสองลูกเอาไปกินพรุ่งนี้นะ เอาไว้ให้จิโน่ชิมด้วยเบิ่งเบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง โอ้ยแพงกระดอกกระเดียกระดอก ไปปะเนี่ย
Plop.
นั่นแหละไปตามล่าให้เขาจนได้ด้วยจ้าว่าไออันนั้นให้แม่ชิมหน่อย ให้แม่ชิมหน่อย อันหนึ่งอันเดียว
No more.
ไป
All mine. Bye bye.
มันก็อร่อยเนาะเวลาเขาอ่ะ
Bye, people. I'm going.
Bye everybody ตะลูก
Bye, everybody.
นั่นแหละ ไปตามล่าอันมันอยู่อัน shop อยู่ใกล้ๆนะมันเหลือหน่วยเดียวเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเพราะว่านางอันอยากกินแฮงก็เลยแบบว่าไออันไปซื้อมาให้นางแล้วอันมันเหลือหน่วยเดียว มันเหลือลูกเดียวก็เลยอันปอกให้นางกินก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยว่ามื้อนี้เฮาเข้าไปในเมืองอีกก็ว่าจังซี่เนาะ ไปหาช้อปปิ้งไปหาเสื้อไอ อีหยังกางเกงขายาวให้เขาเด้อจ้าหนาวมากเด้อจ้าเบิ่งใส่หมวกหนาวมากมื้อนี้นะหมวก มันหนาวเขาก็บอกอยู่ว่ามันสิหนาว แต่ฝนมันสิบ่ตกว่าซั่นยิ่งแห้งยิ่งหนาวอยู่จ้าเด้อจ้าอันถ้าฝนตกแล้วมันก็สิแบบว่าไอ้บ่ค่อยหนาวอยู่ แต่ถ้าว่าฝนบ่ตกแล้วมันแห้งนี่ยิ่งหนาวเด้อจ้าหนาวเหน็บโอ้ยมือจนเจ็บ ฮอดก็บ่อยากเอามือออกจากถุงเสื้อ นั่นแหละนางอยากกินนางว่านางฝันเด้อจ้านางฝันมานาน นางฝันมาอาทิตย์หนึ่งก็เลยไปตามล่าให้ได้ ไปเมื่อวานนี่3 ปอนด์ 50ได้มาลูกเดียว นางกินเบิดแล้วเลยก็เลยบ่ได้ถ่าย บ่ได้เฮ็ดคลิปไว้ให้เด้อจ้าบ่ให้เบิ่งจะบ่ได้อัปเดต ก็เลยว่ามาอัปเดตให้ฟังว่าลูกละ3ปอนด์50ตกเป็นเงินบาทเฮาก็132บาทเด้อจ้า บ้านเฮาอันเดี๋ยวนี้เท่าใดแล้วข้อยก็บ่ได้กลับบ้านตั้งแต่6ปีแล้วเด้อจ้า6ปีแล้วก็เลยบ่รู้ดอกว่า แก้วมังกรบ้านเฮาอ่ะ เดี๋ยวนี้ราคามันเท่าไหร่จังซี่นะ เขียนมาบอกได้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า นั่นแหละก็สิพยายามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ผู้ใดบ่เบิ่งก็ตาม <laughs> ก็สิเฮ็ดอัปเดตให้เบิ่งสินะนั่นแหละมาเบิ่งอยู่เมืองนอกว่ามันสิเป็นจังไดจังซี่นะก็คือว่าแหละเนาะเห็นคนนั่น อยู่คนอยู่เมืองไทยก็อยากมาอยู่เมืองนอก อยากมาเห็น คนอยู่เมืองนอกก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเด้อจ้านั่นแหละ โอเค ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
Bye.
บาย